สวัสดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูเทรลเลอร์พ่นยาอีกชุดหนึ่งครับ ชุดนี้เป็นขนาด 2,000 ลิตรนะครับ ตัวเทรลเลอร์ก็จะยาวนิดนึงนะครับผม ตัวนี้ยาว2.50 เมตรนะครับ ใส่ถัง1,000 ลิตรได้2ถังนะครับ ก็จะเหลือประมาณนี้นะ นี่ครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับยางใหม่นะครับ ดุมใหญ่นะครับ ลูกปืนใหญ่ ดุมลูกปืนเนี่ยใหญ่กว่าดุมรถกระบะนะครับผม ลูกปืนก็ใหญ่กว่า ส่วนปั๊มลูกค้าเลือกใช้ปั๊มขนาด1 นิ้ว 2 หุนนะครับ ตัวนี้เป็นเพชรไต้หวันนะ ครับผม ก็เหมือนเดิมครับผู้เล่สายพานนี่ติดตั้งให้ฟรีนะครับ ตัวนี้มันเป็นปั๊มขนาดใหญ่นะแล้วผมก็เลยเพิ่มสายพานให้อีกเส้นนะครับ เป็นผู้เล่3ร่อง